ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ติชมพวกเรามาได้นะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเยอะๆ และหากคำไหนที่เราแปลผิดสามารถแจ้งมาได้ครับ เราจะได้นำไปปรับปรุงในตอนต่อๆไป
นกมรกตธรรมดามีความยาวสูงสุดได้เพียงหนึ่งฟุตเท่านั้นตัวที่มีฐานการฝึกฝนที่ต่ำจะมีขนาดเพียงฝ่ามือเท่านั้น แต่นกมรกตตรงหน้าเขานั้นยาวกว่าสามเมตรมีลำตัวสีเขียว และมีดวงตาคล้ายทับทิมคู่หนึ่งที่ดูเหมือนจะส่องแสงอย่างดุเดือด ปีกของมันกางออกทั้งสองข้างของลำตัวซึ่งเกือบจะยาวเท่าตัวมัน นกมรกตตัวใหญ่จริงๆผู้อาวุโสต้าหมิงนี่อาจเป็น หลานซวนหยูกล่าวด้วยความประหลาดใจ ต้าหมิงพยักหน้าและกล่าวว่าการผลิตเรือรบระบบนิเวศนั้นต้องใช้พลังงานชีวิตเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเราจะระมัดระวังในการเลือก แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่ายิ่งสัตว์วิญญาณมีพลังมากเท่าใด ร่างของมันก็จะยิ่งทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น เมื่อมันถูกผลิตเป็นเรือรบระบบนิเวศเพราะคุณสมบัติที่ใหญ่ที่สุดของเรือรบระบบนิเวศคือการคงความสามารถบางอย่างไว้ในร่างกาย นกมรกตตัวนี้เป็นความสำเร็จของเรามันเป็นสัตว์วิญญาณอายุ สามหมื่น ปี ตายมาแล้วหนึ่งปีมันเกือบจะถึงขีดจำกัดสูงสุดของอายุที่นกมรกตจะเอื้อมถึงได้ เจ้าก็รู้ด้วยว่านกมรกตมีฉายานักฆ่าในหมู่สัตว์วิญญาณด้วยเมื่อพบมันสัตว์วิญญาณจะรวมตัวกันโจมตีมัน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะทะลุทะลวงผ่านหนึ่งแสนปี นกมรกตไม่เข้าใจว่าอะไรคือความอดทนมันทำไม่ได้ที่จะไม่ฆ่า ดังนั้นมันจึงไม่ง่ายเลยที่จะมีอายุถึง สามหมื่น ปี เราใช้เทคโนโลยีทางนิเวศวิทยาปรับปรุงจนมันกลายเป็นเรือรบระบบนิเวศที่เล็กที่สุด สามารถรองรับได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นถึงแม้ว่ามันจะเล็กกว่าเครื่องบินรบมากแต่ฉันก็ยังชอบเรียกมันว่าเรือรบ เพราะเครื่องบินรบนั้นไม่สามารถเทียบได้กับมัน ทีนี้ข้าจะยกมันให้เจ้า เจ้าสามารถจัดการกับมันได้ภายใต้เงื่อนไขว่าจะไม่มีใครสังเกตเห็น ดังนั้นเจ้าจึงสามารถทำความคุ้นเคยกับเรือรบระบบนิเวศได้ เนื่องจากขนาดที่เล็กพลังจิตวิญญาณของเจ้าไม่น่ามีปัญหาในการควบคุมเรือรบลำนี้ เจ้าควรจะมาถึงระดับทะเลแห่งจิตวิญญาณแล้ว หลานซวนหยูไม่สามารถละสายตาจากเรือรบนกมรกตได้เลย เมื่อได้รับฟังอะไรมากมายจากต้าหมิงและผู้อาวุโสซูตอนนี้เขามั่นใจอย่างสมบูรณ์ว่าเรือรบระบบนิเวศนี้เป็นผลงานของเทคโนโลยีระดับสูงที่สุดในโลกมนุษย์ และยังเป็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของสำนักถังและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์อีกด้วย แม้ว่าเรือรบนกมรกตที่อยู่ตรงหน้าเขาจะมีขนาดเล็กมากแต่ต้าหมิงเพิ่งบอกว่าสิ่งนี้สามารถรักษาความสามารถบางอย่างของนกปีศาจมรกตไว้ได้ มันจะทรงพลังขนาดไหนนี่คือนกมรกตที่มีขนาดใหญ่และไม่เพียงลำตัวจะขยายขนาดเท่านั้น แต่ความสามารถก็ขยายเพิ่มขึ้นด้วย หลานซวนอยู่อดไม่ได้ที่จะหายใจติดขัดและด้วยบุคลิกที่สงบของเขาเขาอดไม่ได้ที่จะพูดว่าผู้อาวุโสต้าหมิง ผมลองตอนนี้ได้ไหม ผู้อาวุโสซูพูดด้วยรอยยิ้มวัยรุ่นใจร้อนจริงๆหลานซวนอยู่เกาหัวด้วยความเขินอาย ต้าหมิงโบกมือแล้วพูดว่าลองได้ แต่ระวังด้วย หลานซวนอยู่กล่าวว่าแล้วผมจะเข้าไปได้ยังไงครับ ต้าหมิงแบมือขวาออกมาและในฝ่ามือของเขามีคริสตัลสีเขียวรูปร่างเหมือนนกมรกตที่มีสายคล้องด้วย นี่คือรีโมทหลักของมัน มันมีช่องว่างข้างในตัวนกมรกต เจ้ากระตุ้นมันด้วยพลังจิตวิญญาณมันจะ teleport เจ้าเข้าไปข้างในโดยตรง เมื่อเจ้าเชื่อมต่อกับมันทางจิตวิญญาณครั้งแรกมันจะถูกผูกไว้กับเจ้าคนเดียว เมื่อถูกผูกไว้แล้วเว้นแต่เจ้าจะลบการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณด้วยตัวเอง แม้ว่าคนอื่นๆจะใช้รีโมทอันนี้เขาก็จะไม่สามารถควบคุมเรือรบนกมรกตลำนี้ได้ ผู้อาวุโสซูกล่าวด้วยรอยยิ้มกระบวนการนี้เหมือนกับการจดจำเจ้าของ นี่เป็นหนึ่งในลักษณะของเรือรบในระบบนิเวศของเรา หลานซวนยูกล่าวอย่างจริงใจมันก้าวหน้าเกินไปจริงๆให้ผมลองได้ไหม เขาหยิบผ่านรีโมทควบคุมหลักแล้วแขวนไว้รอบคอดวงตาของเขาขยับเล็กน้อยและพลังทางจิตวิญญาณของเขาก็ถูกฉีดเข้าไปในรีโมทควบคุมหลัก ทันใดนั้นเขารู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆปรากฏขึ้นในทะเลจิตวิญญาณของเขา ดูเหมือนว่าความทรงจำนับไม่ถ้วนหลั่งไหลเข้ามาในสมองของเขา นั่นคือความทรงจำของการบินไปบนท้องฟ้าแสงสีเขียวส่องไปทางไหนมันก็บินทะลุทะลวง จากนั้นก็มีเลือดก้อนหนึ่งระเบิดออกมา มีแสงแวบขึ้นมาในใจของเขาและเจตนาฆ่ากระตุ้นทะเลจิตวิญญาณของเขาอยู่ตลอดเวลา โชคดีที่ความแข็งแกร่งทางจิตของเขาแข็งแกร่งเพียงพอ ดังนั้นเขาจึงไม่ตกใจและสามารถรักษาจิตใจให้มั่นคงได้ กระบวนการนี้ใช้เวลาไม่นานแต่หลานซวนอยู่ยิ่งประหลาดใจเขาเข้าใจว่าสิ่งนี้ควรมาจากความทรงจำบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของนกมรกต เรือรบนกมรกตเป็นเรือรบระบบนิเวศมันสามารถเก็บความทรงจำบางส่วนไว้ได้จริงๆนี่มันเทคโนโลยีประเภทไหนกันนะ ผู้อาวุโสซูกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกสิ่งมีชีวิตทุกชนิด แม้ว่าพวกมันจะตายร่างกายของพวกมัน ก็ยังคงมีรอยประทับทางจิตวิญญาณที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เราดึงรอยประทับทางจิตวิญญาณนี้ออกมาและทำให้มันกลายเป็นแกนกลางทางจิตวิญญาณ ซึ่งจะสอดคล้องกับร่างกายของมันมากที่สุด ดังนั้นสิ่งที่เจ้าต้องควบคุมและหลอมรวมคือแกนวิญญาณนี้ แกนวิญญาณจะมีความทรงจำบางส่วนที่สิ่งมีชีวิตนี้ทิ้งไว้ ซึ่งจะมีผลกระทบบางอย่างเรือรบจะแข็งแกร่งมากเท่าไรแกนวิญญาณก็จะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลสำหรับความต้องการพลังจิตของผู้ควบคุมต้องมีระดับสูง ทำให้จิตใจมั่นคงรู้สึกถึงการเชื่อมโยงจากนั้นจึงเริ่มที่จะหลอมรวมเข้าด้วยกัน หลานซวนอยู่ฉลาดแค่ไหน เขาจึงเข้าใจทันทีพลังจิตยังคงถูกปล่อยออกมาในรีโมทควบคุมหลัก และในทันทีเขารู้สึกราวกับว่ามีแสงกระทบกับพลังทางจิตวิญญาณของเขา จะผูกมัดหรือไม่เสียงเตือนดังขึ้นในใจ หลานซวนอยู่ให้คำตอบที่ยืนยันในโลกจิตวิญญาณ ช่วงเวลาต่อมาจู่ๆเขาก็รู้สึกว่าสภาพแวดล้อมของเขากลายเป็นสีเขียวไปหมด และในช่วงเวลาต่อมาเขาก็ตระหนักว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อลืมตาขึ้นเขามองไปข้างหน้าแต่เขาพบว่ามุมมองของเขาดูเหมือนจะเปลี่ยนไป เดิมที่เขายืนอยู่ข้างผู้อาวุโสซูและต้าหมิง แต่ตอนนี้วิสัยทัศน์ของหลานซวนอยู่คือกำลังเผชิญหน้ากับพวกเขา ตอนที่แปดร้อยยี่สิบสามทดลองเรือรบระบบนิเวศครั้งแรก เขาขยับร่างกายโดยไม่รู้ตัวแต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าโลกกำลังหมุนและเขาก็บินออกไปพร้อมกับเสียงหวือ สิ่งที่ทำให้เขาตกใจยิ่งกว่านั้นคือเขาเห็นอะไรเขาเห็นปีกชัดเจนมันเป็นปีกสีเขียว และการเคลื่อนไหวของปีกก็เหมือนกับการโบกแขนของตัวเองทุกประการ ร่างเกือบจะกลิ้งและบินออกไป เขาสูญเสียการทรงตัวโดยตรงชนผนังด้านข้างของถ้ำกระเด้งกลับและล้มลงกับพื้น ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้หนูเจ้าต้องทำความคุ้นเคยกับมัน จากนี้ไปเจ้าคือเรือรบปีศาจมรกตและเรือรบปีศาจมรกตคือเจ้าต้าหมิงหัวเราะอย่างเต็มที่ แม้ว่าการล้มของหลานซวนหยูจะไม่เจ็บแต่เขาก็เวียนหัวเล็กน้อยหลังจากรวบรวมสติได้แล้วเขาก็ยกแขนขึ้นอย่างช้าๆทันใดนั้นเขาเห็นปีกสีเขียวมรกตคู่หนึ่งจึงมองลงไปที่ลำตัวสิ่งที่เขาเห็นคือลำตัวสีเขียวมรกต ในขณะนี้ความตกตะลึงในใจของเขาได้มาถึงจุดสูงสุดแล้วเขาได้เป็นหนึ่งเดียวกับเรือรบปีศาจมรกต จริงหรือ เขาเข้าใจอย่างแท้จริงว่าเรือรบระบบนิเวศนั้นทรงพลังเพียงใด ทันใดนั้นเขาก็ค้นพบฉากแปลกๆพูดให้ถูกคือตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะมีสองร่าง ร่างหนึ่งเป็นของเขาเองและภายนอกร่างกายของเขาเองมีผิวหนังหุ้มอีกชั้นหนึ่ง ผิวหนังชั้นนี้คือเรือรบปีศาจมรกตและชั้นผิวหนังนี้ยังบรรจุพลังงานจำนวนมหาศาลอีกด้วย ในการรับรู้ของเขาพลังงานมหาศาลนี้ไม่เพียงแต่สามารถใช้ได้แต่ยังปล่อยออกมาในรูปแบบพิเศษบางอย่างอีกด้วย นี่มันน่าทึ่งจริงๆหลานซวนยู่กางปีกอีกครั้งควบคุมเรือประจันบานปีศาจมรกตและบินขึ้นไป เขาไม่รู้สึกถึงความรู้สึกเชิงเครื่องกลใดๆเลยมันเหมือนกับนกมรกตจริงๆแต่ตอนนี้เขากลายเป็นนกมรกตแล้วใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เพราะนกมรกตตัวใหญ่เขาอาจคิดว่าเขากลายเป็นสัตว์วิญญาณด้วยมนต์สะกดแปลกๆภายใต้การกระพือปีกเล็กน้อยร่างกายก็ค่อยๆลอยขึ้นเมื่อความคิดของเขาขยับหลานซวนอยู่รู้สึกว่ามีคุณสมบัติสามประการที่เขาสามารถเปิดใช้งานได้ในเรือรบปีศาจมรกตมันเชื่อมโยงกับพลังจิตของเขาอย่างสมบูรณ์ ตราบใดที่มันถูกกระตุ้นด้วยพลังจิตของเขาเขาก็จะสามารถปลดปล่อยพวกมันได้ทันที เขาพยายามสัมผัสมันด้วยพลังจิตของเขา ในช่วงเวลาถัดมาหลานซวนอยู่รู้สึกถึงแรงกดดันที่ทรงพลังอย่างยิ่งและภาพที่อยู่ตรงหน้าเขาก็กลายเป็นภาพลวงตาและพร่ามัว ปัง ในสายตาของผู้อาวุโสซูและต้าหมิงเรือรบปีศาจมรกตที่ยังคงสั่นไหวค่อยๆลอยขึ้นมา แต่ทันใดนั้นก็กระเด้งออกไปในวินาทีต่อมา แสงสีเขียวและเงาดูเหมือนจะกระพริบและหายไปทิ้งระยะห่างภายในพริบตาจากกำแพง ผู้อาวุโสซูถามด้วยความประหลาดใจมันควบคุมยากขนาดนั้นเลยเหรอ ต้าหมิงกล่าวว่านกปีศาจจมรกตนั้นขึ้นชื่อในด้านความเร็วและความรุนแรงความสามารถอันล้ำค่า หาที่สุดของมันคือการระเบิดพลังที่แทงทะลุออกมาอย่างกระทันหัน นี่ไม่ใช่สิ่งที่จะควบคุมได้ง่ายใช้เวลาพอสมควรในการทำความคุ้นเคยเป็นครั้งแรกที่เขาขับมันจึงไม่สามารถควบคุมได้ในทันที ตามปกติเมื่อเขาต้องถือว่าเรือรบปีศาจมรกตเป็นร่างกายของเขาเองเท่านั้นเขาจึงจะสามารถควบคุมได้ทั้งหมด ขณะที่ผู้ต้าหมิงก็ลอยขึ้นมาเปิดมือใหญ่ของเขาและโบกมือไปทางถ้ำลึกที่ถูกชนบนกำแพงภูเขาที่อยู่ห่างไกล กรงเล็บมังกรสีน้ำเงินเขียวขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าและมีแรงดูดมหาศาลปรากฏขึ้น ช่วงเวลาต่อมาเรือรบปีศาจมรกตก็ถูกดูดและกลับมาหาเขา ส่วนอยู่เจ้าโอเคไหมผู้อาวุโสซูถามด้วยความห่วงใย เสียงของหลานซวนหยูบอกออกมาว่าผมไม่เป็นไรมันไม่ได้ส่งผลกระทบมากนัก แต่มันเร็วเกินไป และผมก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วจริงๆว่าทำไมเรือรบขนาดใหญ่ถึงต้องการพลังจิตระดับอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ มีเพียงพลังทางจิตวิญญาณเท่านั้นที่สามารถควบคุมมันได้ เรือรบปีศาจมรกตขนาดเล็กนี้ควบคุมได้ยากยิ่ง การควบคุมเรือรบขนาดใหญ่นั้นจะยากยิ่งกว่านี้อีกหรือ เมื่อรอยเจาะกระทบผนังถ้ำเมื่อครู่นี้เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดมากนัก ในขณะนั้นเขาเพียงรู้สึกเพียงว่าเรือรบปีศาจมรกตถูกบีบอัดและร่างกายของเขาก็แข็งแกร่งและแหลมคมอย่างยิ่ง ผนังถ้ำถูกเจาะโดยตรงเหมือนเต้าหู้และทะลุเป็นรูอย่างน้อยหนึ่งร้อยเมตร เขาดิ้นรนตลอดเวลาและไม่รู้ว่าจะออกไปได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงถูกต้าหมิงดึงออกไป แม้ว่าการควบคุมสองสามครั้งนี้จะไม่ประสบความสำเร็จมากนักแต่หลานซวนอยู่ก็สัมผัสได้ถึงเสน่ห์ของเรือรบระบบนิเวศอย่างแท้จริง หลังจากได้เข้าควบคุมมันแล้วเรือรบปีศาจมรกตมีพลังโจมตีที่รุนแรงจนน่ากลัวมันเป็นทักษะวิญญาณโดยสัญชาตญาณของนกมรกต หลานซวนอยู่รู้สึกด้วยว่าทักษะจิตวิญญาณและศิลปะการต่อสู้ของเขาดูเหมือนจะสามารถส่งต่อและกระทำผ่านเรือรบลำนี้ได้ แล้วมันอาจช่วยขยายการกระทำได้อีกหนึ่งระดับ ผมจะออกไปยังไงหลานซวนอยู่ถาม ทันทีที่เขาถามคำถามนี้ช่วงเวลาต่อมาเขาก็ปรากฏตัวขึ้นข้างนอกในพริบตา และข้างๆนั้นมีเรือรบปีศาจมรกตที่ดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดอยู่ด้วย ต้าหมิงกล่าวว่าเจ้าสามารถทำอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการ เจ้าสามารถใส่มันลงในรีโมทควบคุมหลักได้ รีโมทควบคุมหลักเองก็เป็นเครื่องมือเก็บวิญญาณเช่นกัน แต่มันสามารถเก็บไว้ได้เท่านั้น เมื่อคุณต้องการเข้าไปคุณแค่ใช้จิตใจของคุณพลังจะถูกรวมเข้าด้วยกันทันที และคุณจะสามารถแปลงร่างเป็นเรือรบปีศาจมรกตได้โดยตรง การแปลงร่างไม่ต้องมีขั้นตอนยุ่งยากจากนั้นก็ถือว่าคุณขึ้นเรือรบสำเร็จ ด้วยความคิดของหลานซวนอยู่เรือรบปีศาจมรกตกลายเป็นแสงสีฟ้าและหายไปอย่างไร้ร่องรอยในทันที ของขวัญชิ้นนี้ล้ำค่าเกินไปจริงๆหลานซวนอยู่มองไปที่ต้าหมิงความชื่นชอบที่เขามีต่อเรือรบปีศาจมรกตนั้นรุนแรงมาก เรือรบลำเล็กมีประสิทธิภาพที่น่าสะพรึงกลัวและใช้งานได้สะดวกง่ายดาย ไม่น่าแปลกใจเลยที่ผู้อาวุโสซูชื่นชอบเรือรบระบบนิเวศมากของดีๆแบบนี้จะวัดกันด้วยเงินได้อย่างไร นี่คือเรือรบที่ทรงพลังที่สุดอย่างแท้จริง ต้าหมิงโบกมือการมอบมันให้กับเจ้าเป็นความตั้งใจจริง คุณจะเป็นคนแรกที่ได้ขับเรือรบเชิงนิเวศ หากคุณมีข้อเสนอแนะใดๆโปรดอย่าลังเลที่จะให้ข้อเสนอแนะแก่เรา หลานซวนอยู่กล่าวว่าผมมีคำถามบางอย่างจริงๆผู้อาวุโสต้าหมิง ผมรู้สึกว่าตอนที่กำลังขับเรือรบปีศาจมรกตลมหายใจพลังวิญญาณจิตวิญญาณการต่อสู้ และแม้กระทั่งเลือดของฉันเองดูเหมือนจะรวมเข้ากับมัน คำพูดจิตวิญญาณการต่อสู้และทักษะจิตวิญญาณของฉันสามารถส่งผลต่อมันได้ และยังให้ความสามารถเพิ่มเติมแก่มันอีกด้วย ความสามารถเหล่านี้สามารถขยายได้ด้วยเรือรบใช่ไหม ต้าหมิงพยักหน้าเล็กน้อยใช่ถูกต้อง ดังนั้นนี่เป็นอีกคุณลักษณะหนึ่งของเรือรบระบบนิเวศ สำหรับวิญญาจารย์ภายใต้สถานการณ์ปกติมีเพียงราชทินนามพรหมยุทธ์เท่านั้นที่สามารถทำได้ และใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้เพื่อควบคุมมันแต่มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเรือรบทั่วไป เพราะเรือรบมีขนาดใหญ่เกินไป แต่การขยายพลังงานชีวภาพของเรือรบระบบนิเวศของเราสามารถทำได้ มันสามารถขยายทักษะจิตวิญญาณของเจ้ามันไม่ได้ขยายพลังของทักษะวิญญาณทั้งหมดจริงๆแต่ขยายคุณสมบัติด้วยพลังงานชีวภาพของเรือรบเองการจำลองจะถูกแปลงเป็นลักษณะของทักษะวิญญาณของคุณแล้วดำเนินการโดยเรือรบ คุณเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดหรือไม่ หลานซวนอยู่กล่าวว่าสิ่งที่คุณหมายถึงคือไม่ใช่ว่าทักษะจิตวิญญาณของผมได้รับการขยายและนำไปใช้กับเรือรบ แต่มันถูกนำมาใช้บนเรือรบ เรือรบได้เรียนรู้ความสามารถของฉันและจำลองพวกมันด้วยพลังงานชีวภาพของตัวเองใช่ไหม ต้าหมิงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและพูดว่าเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้ดีจริงๆหลานซวนหยูกล่าวว่าอย่างนั้นถ้าเลือดในร่างกายดั้งเดิมของเรือรบนั้นคล้ายกับของผมและความสามารถก็ใกล้เคียงกัน จะเรียนรู้ความสามารถตัวเองง่ายกว่าไหมความสามารถของเราจะขยายให้สูงขึ้นและพัฒนาขึ้นจะมากขึ้น เหมือนอย่างถ้าฉันจะมีผลดีกว่าไหมหากเรือรบที่ควบคุมเป็นประเภทมังกร ต้าหมิงพยักหน้าและยิ้มนี่เป็นคำถามที่ดีตามทฤษฎีแล้วมันควรจะเป็นเช่นนี้เพราะว่าเรือรบระบบนิเวศทุกลำนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะ ดังนั้นจำนวนที่เพิ่มขึ้นจริงๆที่สามารถผลิตได้นั้นขึ้นอยู่กับการรวมกันของเรือรบระบบนิเวศและวิญญาจารย์ นี่ยังเป็นทิศทางที่เราจะสำรวจในอนาคตนกมรกตนั้นเข้ากันไม่ได้กับสายเลือดของเจ้า แต่นี่คือสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่ เป็นงานเดียวที่เราคิดว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว เจ้าจึงสามารถใช้งานได้ก่อน และข้ายังสามารถบอกจุดที่น่าสนใจให้เจ้ารู้ได้นั่นคือ เรือรบระบบนิเวศของเรามีแง่มุมที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งนั่นคือการวิวัฒนาการ